สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับคู่นี้เป็นค่ายอเงินนะครับ ปะทะค่ายคู่สร้างนะครับหรือว่าเจ้าสนามเลยก็ว่าได้นะครับ อาวุโสแรกข้ามนะครับป๋าเบิ้มป๋าเบิ้มนะครับป๋าเบิ้มกับป๋าพงนะครับแลกข้ามฟรีนะครับ ฝั่งนี้เป็นค่ายอเงินเอาติดเกี่ยวโลสตึกครับ ช็อตนี้ไปก่อนครับโอ้ล้นครับ ติ๊กยกขึ้นไปป๋าเบิ้มโอ้ยืนเตะขาเดียวครับสำหรับป๋าเบิ้มนะครับ สวัสดีน้องท็อปด้วยนะครับกฤษณะจันทร์ภักดีนะครับ
ข้ามได้หรือเปล่าผมว่าหายากครับป่าสร้าง
สุดไปครับ จ่าเชียนเอิร์ด ตีหัวติดเกี่ยวเจ้าติ๊กครับยกขึ้นไป โอ้โหติดเกี่ยวเจ้าโล่ครับเสียบโอ้เนี่ยครับ ฝั่งนี้เป็นค่ายอเงินนะครับ เจ้าติ๊กและพี่เด็กแล้วก็ป๋าเบิ้มนะครับ ฝั่งนู้นเป็น ค่ายคู่สร้างนะครับ หรือว่าค่ายพุทธบูชาเนี่ยครับ ป๋าพงษ์จ่าเชียรแล้วก็โล่สตึกนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามต่อสามครับโดดเสิร์ฟมาครับเจ้าติ๊กยังอยู่ครับ ยกขึ้นไปป๋าพงษ์โอ้ ครับ โอ้ทำได้ดีมากครับ ทั้งเจ้าติ๊กแล้วก็ป๋าเบิ้มนะลูกนี้ครับ สวัสดีพี่ แจ็คสุมแพรด้วยนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับป๋าพงษ์ตีหัวโอ้โห แก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ครับ สวัสดีน้องกอล์ฟด้วยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สอนรามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับโปตุ้ยสวัสดีครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่สนามพุทธบูชานะครับ
ครับได้ ครับได้ลูกแรกก็ตั้งไว้นานก็จบเลย
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามต่อสามครับเสิร์ฟไป จ่าเชียนเปิดโดยกขึ้นมาอุ้ยยังอยู่ครับยกขึ้นไปป๋าเบิ้มโอ้เนี่ย ป๋าเบิ้มยืนเตะขาเดียวนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆครับ เป็นอาวุโสแรกข้ามนะครับน่าจะ รุ่นห้าสิบหกสิบกันทั้งนั้นนะครับ สี่ต่อสามครับเสิร์ฟไปครับ โลยังอยู่ยกขึ้นมาป๋าพงเหยียบเอาติดเกี่ยวเจ้าติ๊กครับ ยกขึ้นมาป๋าเบิ้มเนี่ยโอ้ ถือว่าเตะครึ่งรอบดีมากยังร่างกายยังดีนะครับ รุ่นห้าสิบหกสิบนี่ยังรักษาสภาพร่างกายได้ดีขนาดนี้ครับ
กลัวว่าเขาไม่เชื่อครับว่าอายุห้าสิบ
ทิ้งห่างเป็นสองแต้มแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้เป็น ห้าต่อสามนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นเหลี่ยมตีหัวนะครับ เป็นเต้จุฬานะครับ กับเฮียเล็กนะครับเต้จุฬากับ ป๋าชาตินะครับ
ไปจ่าเชียนเปิดสวยครับ
แล้วก็เหลือเฟือกับเฮียเล็กอุ้ยโหย สกอร์อยู่ที่สามต่อห้าเสิร์ฟมาครับเจ้าติ๊กเปิดหนึ่งครับ ยกขึ้นไปป๋าเบิ้มโอ้โห เตะดีจริงๆครับสำหรับป๋าเบิ้มครับ โอ้ ยืนเตะขาเดียวนี่ดีมากครับสำหรับป๋าเบิ้มเปิดหัวครับ โลยกขึ้นมาป๋าพงติดโอ้โหติดเกี่ยวอุ้มมาโอ้ สามต่อห้าครับ โตซึกโอ้โหเสิร์ฟได้ข้ามมาลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสามครับเสิร์ฟตัดยอดจ่าเชียโอ้ครับ ทัดหัวเล็ดลงไปเลยครับสำหรับเจ้าติ๊กครับเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับถือว่าออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับสำหรับเจ้าติ๊กครับ ทิ้งห่างเป็นสามแต้มนะครับ สกอร์ตอนนี้ครึ่งทางนะครับหกต่อสามครับเสิร์ฟไปเจ้าโลเปิดยกขึ้นมาป๋าพงโอ้โห สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สามต่อหกครับ ตัวศึกเสิร์ฟมาครับ พี่เล็กเปิดเจ้าติ๊กยกขึ้นไปป๋าเบิ้มนี่ครับ โอ้ครึ่งรอบก็มาสำหรับป๋าเบิ้มครับ ถือว่าครบเครื่องครับสำหรับป๋าเบิ้มครับ ทั้งยืนเตะทั้งครึ่งรอบ แล้วก็กระโดดเขี่ยหน้าเน็ตครับหกต่อสามเสิร์ฟไป จ่าเชียนเปิดยกขึ้นมาเอาตีเกี่ยวเจ้าติ๊กครับยกขึ้นมา นี่ครับโอ้ ทิ้งห่างเป็นสี่แต้มนะครับตอนนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ ของคู่นี้เกมสิบ สามแต้มนะครับ แจ้งสกอร์นิดนึงนะครับตอนนี้เจ็ดต่อสามแล้วนะครับ
ตอนนี้แต้มเจ็ดต่อสามครับ
เจ็ดต่อสามครับเจ้าติ๊กเสิร์ฟมาครับจ่าเชียนเปิดเจ้าโลยกขึ้นไปล้นครับเจ้าติ๊กยกหนึ่งสองขึ้นมานั้นครึ่งรอบโอ้ไม่ข้ามมาลูกนี้ครับ
ป๋าน่าจะส่งทีมเสรีไทยพรุ่งนี้นะครับ ใช่ครับผมว่า จานติ๊กขึ้นเหนียวเลยครับ โอ้ยติ๊กนี่เหนียวเป็นมาทั้งมือครับ แต่ว่าตอนนี้ เอฟ ซี ติ๊กออมนั้นนี่หลายครับ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามต่อเจ็ดครับเสิร์ฟตัดย้อนหน้าขวาครับเพียกเปิดติ๊กยกขึ้นมาครับป๋าเบิ้มนี่ครับโอ้ยืนเตะขาเดียวสำหรับป๋าเบิ้มครับ โอ้ทำได้ดีมากนะครับสำหรับป๋าเบิ้มเขาลูกนี้ครับ
วันนี้พี่บุญส่งดวงดีด้วยครับ
แชร์ให้แล้วนะเพื่อนขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ โจอ้วนเอกมัยนะครับ สุรศักดิ์สามีภักดิ์ เจ็ดต่อสามครับ จ่าเชียนเปิดโลยกขึ้นไป เอาตีดเกี่ยวป๋าเบิ้มเอาตีดเกี่ยวเจ้าโลครับยกขึ้นไป ป๋าพงตีดเกี่ยวเจ้าติ๊กโอ้ข้ามมาครับลูกนี้ครับ
ติ๊กเดียวกับแอดมินได้ไหมครับผมจีบติ๊กไปนานแล้วครับติ๊กไม่ยอมเบียด
โอ้โห ยืนเตะได้ดีมากยืนเตะขาเดียวสำหรับป๋าป๋าเบิ้มครับ
น้องเขาไม่อยากทำร้ายน้องแต่หรือยังไงไม่เข้าใจ ถ้าน้องเตะก็เตะนะครับแต่ว่าเตะ
เจ็ดต่อสามครับเสิร์ฟมาครับจ่าเชียรเปิดครับโลยกขึ้นไปป๋าพง โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ค่าแรงรายวันพันหนึ่งเล่นกับลงใส่
ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะสำหรับป๋าพงครับ ป๋าพงคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับ
โดเพชรเมธาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่สามต่อเจ็ดครับตามหลังอยู่สี่แต้มเสิร์ฟไปเจ้าติ๊กเปิดหัวครับ ยกขึ้นมาป๋าเบิ้มโอ้
น้องน้องเขาสงสาร ผมว่าอย่างนั้นนะครับผู้ชมครับ
เจ็ดต่อสามครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ
ถ้า คิดท่าของป๋าเบิ้มครับลูกนี้เราควรเรียกว่าท่าอะไรดีครับ
สามต่อเจ็ดเสิร์ฟเข้าช่องกลางมีใครเอาครับลูกนี้ครับ โอ้โหตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งครับเป็นสี่ต่อเจ็ดแล้ว
แย่แอดมินเข้าใจมา อยู่ดีภาษาตะกร้อเกินว่าอย่างไกลๆอย่างนี้ลูกยืนเตะก็ยังไอ้ป๋าเบิ้ม ยืนเตะขาเดียวซื่อๆ
เอ้าเจ้าติ๊กไปไหนครับโอ้โห ตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งสำหรับ
โยเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
โลสตึกครับถือว่าออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับห้าต่อเจ็ด ติ๊กเปิดยกขึ้นไปป๋าเบิ้มยืนเคลียร์นี่โอ้โห
ยืนเฉยๆห้ามเกี่ยวก็มีครับแล้วก็เตะไปสลับเท้าอย่างเดียวครับ กระต่ายขาเดียวใช่ไหมครับพี่ผม ผมขอเรียกว่าท่า
เจ็ดต่อห้าครับเสิร์ฟโป่งมาจ่าเชียรเปิดโลยกขึ้นไปป๋าพง โอ้โห สกอร์อยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟตัดยอดครับ พี่เล็กเปิดเจ้าติ๊กยกขึ้นมาปะโอ้ไม่ข้ามแล้วครับป๋าเบิ้มครับ โอ้โหครับ ถือว่ายกสวยครับลูกนี้แต่ป๋าเบิ้มเตะไม่ข้ามเองครับ สกอร์ตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ สกอร์เป็นหกต่อเจ็ดแล้วนะครับถือว่ายังไม่ขาดครับ
คือป๋าพงนี่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าป๋าเบิ้มนี่ ดูต้องคอยเช็ดเหงื่ออยู่ตลอดเวลา แอดมินครับ
หกต่อเจ็ดครับเสิร์ฟไปเจ้าติ๊กเปิดหนึ่งครับยกขึ้นมา
เก็บแรงไว้
ติดเกี่ยวเจ้าโล่แล้วครับยกขึ้นไปป๋าพงษ์ว่าไงครับ โอ้ โหมาแล้วครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ โดสตึก
แอดมินเคยมาเตะสนามคลองห้าไหมครับ สนามน้อยๆไกลสนามคลองห้า
เจ็ดต่อเจ็ดครับเสิร์ฟไปครับเจ้าติ๊กเปิดหัว ยกขึ้นมา โอ้โห
เหยียบมือครับ พอดีครับวันนี้ผมเฮ้ยอาทิตย์ วันอาทิตย์ผมยังไม่มีที่ไปครับผมกำลังหาสนามไปอยู่พอดีครับ คือผมผมกำลังคิดว่าผมจะไปคลองห้าพอดีนะครับเพราะวันนี้
โอ้โหครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับสำหรับเจ้าติ๊กครับลูกนี้ครับ
ผมว่าจะสอบถามสนามแถวคลองห้าพอดีครับ
เจ็ดต่อเจ็ดครับเสิร์ฟจะยอดครับเจ้าติ๊กเปิดหนึ่งสอง ป๋าเบิ้ม เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เจ็ดต่อเจ็ดครับ ติ๊กเสิร์ฟมาครับ จ่าเชียรเปิด โอ้ยกขึ้นไปป๋าพงโอ้ เริ่มมาสำหรับฝั่งนี้ครับเริ่มมีความมั่นใจนะครับ ทั้งเจ้าโร่แล้วก็ป๋าพงนะครับ สวัสดีกระติ๊บน้อยพระรามสองด้วยนะครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหไปแล้วครับพี่เล็กครับโอ้โหครับ ค่ายอเงินครับพลิกขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับทีมงานเจ้าบ้านนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่แปดต่อเจ็ดแล้วครับ สวัสดีพี่ คนพเนจรด้วยนะครับเอ้าไปอีกแล้วสำหรับพี่เล็กครับ โอ้ออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากนะครับสำหรับเจ้าโลสตึกครับ โอ้ทิ้งห่างเป็นสองแต้มเลยครับ เป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีจริงๆนะครับสำหรับ เจ้าโลครับ สกอร์เก้าต่อเจ็ดเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ คู่นี้เกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ เจ็ดต่อเก้าครับ เสิร์ฟมาครับ จ่าเชียนเปิดโลยกขึ้นไปป๋าพง โอ้โห เอ้าโอ้โหมีอาการครับยังอยู่ครับป๋าเบิ้มโอ้ โห
ดีคุณอนุภาด้วยครับ
เจ็ดต่อเก้าครับเสิร์ฟยอดครับจ่าเชียนเปิดยกขึ้นไปป๋าพง โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้ว สวยครับเจ้าติ๊กยกไป
โอ้โหครับป๋าเบิ้มเตะไม่โดนตะกร้อครับลูกนี้ครับ ทิ้งห่างเป็นสามแต้มนะครับเป็นสิบต่อเจ็ดแล้วนะครับ สวัสดีป๋าตีด้วยนะครับไข่ผักหวานนะ สิบต่อเจ็ดครับเสิร์ฟมาครับ เล็กเปิดครับ ยกเองครับห่างครับต้องแก้ไขครับติดเกี่ยวเจ้าโลครับยกขึ้นไปป๋าพง โอ้ติดเกี่ยวเหมือนกันครับยกขึ้นมา ป๋าพงแก้ไข โดหนึ่งครับสองยกขึ้นไปนายเอก โอ้โหยังติดเกี่ยวเหมือนกันครับยกขึ้นไปครับป๋าเบิ้มโอ้ โห ยังล็อกสกอร์ไว้อยู่นะครับสำหรับค่ายออเงินครับ
พี่จะไปพี่ถ้าพี่ไปเยอะพี่พักก่อน ติ๊กเสิร์ฟครับ
เจ็ดต่อสิบครับ จ่าเชียนเปิดโลยกขึ้นไปป๋าพงติดเกี่ยวเจ้าตีครับ ยกขึ้นมาป๋าเบิ้มทำไงครับโอ้โหป๋าเบิ้มต้องเตะขึ้นรอบแล้วครับ โอ้ ตามขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งครับเป็นแปดต่อสิบแล้วครับ
แปดต่อสิบครับ เสิร์ฟข้ามหัวจ่าเชียนครับจ่าเชียนเปิด
ป๋าพงยกขึ้นไป เอ้าโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับป๋าพงครับลูกนี้ เตะพลาดเหมือนกันนะสำหรับป๋าพงครับลูกนี้ครับ
ตอนนี้แต้มมาคู่สูสีกันอยู่ที่เก้าต่อสิบ
ตอนนี้เริ่มกลับมาสูสีแล้วครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสิบครับ เสือป๋าครับจ่าเชียนเปิดเจ้าโลยกขึ้นไปครับป๋าพงเอาติดเกี่ยวโอ้โหข้ามมาครับ ก็เสียนะครับยกล้นแปรลูกสองนะครับ สิบต่อเก้าครับเสิร์ฟมาครับ เจ้าติ๊กเปิด ยกขึ้นมาป๋าพง เอ้าโอ้โหเกือบไม่ข้ามครับโอ้โหครับ เริ่มมีดวงหรือเปล่าครับลูกนี้ครับโอ้โห
เก้าต่อสิบครับเสิร์ฟยอดจ่าเชียนครับจ่าเชียนเปิดสวยครับ
สิบต่อเก้าครับ โอ้เสิร์ฟมาครับเจ้าติ๊กเปิดหนึ่งสองยกขึ้นมาห่างครับต้องแก้ไขโอ้ เจ้าโน่ไม่รับตะกร้อครับลูกนี้ครับคิดว่าอ๋อเขาบอก โอ้โห
ออเงินสู้สู้มาแล้วครับ แต้มเก้าต่อสิบครับ
สกอร์อยู่ที่เก้าต่อสิบครับเสิร์ฟมาครับ
จ่าเชียน
จ่าเชียนเปิดโอ้ยกขึ้นไปป๋าพงหยอดโอ้โห
ต่อเก้าครับ
สิบต่อเก้าครับ เสิร์ฟไปเจ้าติ๊กเปิด ยกขึ้นมาป๋าเบิ้มเอาติดเกี่ยวเจ้า ยกขึ้นไปป๋าพงทำไงครับหยอดโอ้ โหครับ ทิ้งห่างเป็นสองแต้มอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ ป๋าพงครับ
แน่นอนครับ โดไปดักกันเลยครับ
สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดต่อเก้าครับเสิร์ฟไปครับออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากยังอยู่ยกขึ้นมาป๋าเบิ้มโอ้ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ โอ้ ครับถือว่ายกดีนะครับ แต่ป๋าเบิ้มทำเสียไปเองครับ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเจ้าบ้านครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสองต่อเก้านะครับเหลืออีกแต้มเดียวเกมนะครับ
เจ็บไหล่บอเศร้าจ้า
เอ็นยัง แต้มเดียวเกมครับ ครับแต้มที่หนึ่งครับสิบสองต่อเก้าเสิร์ฟไปครับ พี่เล็กเปิดเจ้าติ๊กยกขึ้นมา อุ้ยติดเกี่ยวเจ้าครับยกขึ้นไปป๋าพงตีหัว ติดโอ้ โห เป็น ฝ่ายเจ้าบ้านนะครับ ป๋าพงจ่าเชียรแล้วก็เจ้าโล่นะครับ ชนะด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ เราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ